สวัสดีค่ะทุกท่าน ProudPanPrediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนามังกรนะคะ การทำนายเป็นการทำนายสรุปแบบสั้นๆในช่วงการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวนะคะ ในเดือนกันยายนค่ะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังและให้กำลังใจนะคะ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณมากๆอีกครั้งค่ะ ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวนะคะ ชีวิตของคนเราทุกคนเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่มากก็น้อยนะคะ คนลัคนามังกรก็เช่นกันนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เราจะเห็นได้ว่าในเรื่องการงานของคนลัคนามังกรเนี่ยมีบางท่านได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การงานในช่วงปลายปีที่แล้ว หรือต้นปีหรือกลางปี แต่หลังจากนั้นมีโอกาสได้กลับไปที่บริษัทเดิม หรือสถานที่เก่านะคะ หรือได้เริ่มทำธุรกิจที่เราเคยทำมาก่อน แล้วมาเริ่มรื้อฟื้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสได้ คิดถึงธุรกิจที่เราเคยทำแล้วเราคิดว่ามันไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วเราก็กลับมาทำใหม่ คนเราทุกคนเนี่ยจะมีช่วงชีวิตนะคะ จังหวะและโอกาสในชีวิตของคนเรานะคะ เกิดขึ้น บางครั้งเราเริ่มต้นทำอะไร มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เหมือนว่าถูกจังหวะนะคะ และถูกโอกาส เวลาที่คนลัคนามังกรได้เริ่มทำอะไรบางอย่างที่เราคุ้นเคยนะคะ หรือได้กลับไปทำใหม่ โอกาสที่มันมีความเชี่ยวชาญ หรือเป็นประสบการณ์ที่ดีมันก็มีสูงนะคะ มีบางท่านมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การทำงานหรือย้ายสถานที่ทำงาน และได้กลับไปทำงานที่เราเคยมีความเชี่ยวชาญ และเราทิ้งมันไปนะคะ พอเราเริ่มกลับไปทำแล้วเรารื้อฟื้นใหม่ มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เราจะเห็นได้ว่าการงานเนี่ยของคนลัคนามังกรเนี่ยมีโอกาสนะคะที่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางที่เนี่ยไม่ได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่เจ้านายมอบหมายงานให้มากขึ้นกว่าเดิม เราจะเห็นคนลัคนามังกรเนี่ยมีโอกาสหลายครั้งในชีวิตนะ เวลาที่เริ่มทำนะคะ แต่บางครั้งก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เพราะตัวเราเองต้องการเปลี่ยนแปลงมันนะคะ คนลัคนามังกรเนี่ยบางคนไม่ได้เชื่อในโชคชะตานะคะ เชื่อในความสามารถของตัวเอง ดังนั้นเวลาที่คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำและลงมือทำด้วยความมั่นใจนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นคุณจะประสบความสำเร็จ ครั้งนี้ก็เหมือนกัน มันเป็นไปได้ที่ บางครั้งคุณเริ่มทำอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือธุรกิจ แล้วคุณมีปัญหาเนี่ยจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังนิดหนึ่ง บางครั้งถ้าเรามีปัญหาอะไรขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้ แต่ถ้าเราทำอะไรด้วยตัวเองก็ขอให้ระวังนิดหนึ่ง มีบางคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแต่เป็นการเข้ามาทำให้เกิดปัญหานะคะ บางครั้งเราต้องดูด้วยว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคนของเราเนี่ยเขาหวังดีหรือเขาอิจฉาหรือต้องการทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จนะ ด้านอื่นนี่ไม่ห่วงนะ ด้านการงานหรือธุรกิจเพียงแต่ให้ระวังคนนะคะที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ส่วนด้านการเงินเนี่ยถือว่า คุณมีรายจ่ายนะ แต่มีรายได้พอกับรายจ่าย ดังนั้นถึงบอกว่าถ้าคนลัคนามังกรใช้จ่ายเงินโดยไม่ได้คิดหน้าคิดหลังก็อาจจะมีปัญหาได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นความโชคดีก็คือ คุณจะมีรายได้ก้อนใหญ่เข้ามา แต่คุณก็มีรายจ่ายรออยู่นะคะ ตรงนี้ต้องระวังความใจอ่อน บางครั้งคนลัคนามังกรสงสารคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นโดยลืมนึกถึงตัวเองนะคะ เราต้องระวังด้วยว่าการเงินของเราพอกับรายจ่ายหรือไม่ แต่ถ้าเราใจแข็งไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่น คือมองแค่เรื่องของเราและครอบครัวคุณจะไปรอดนะ แต่ถ้าคุณไปค้ำประกันใครไปช่วยเหลือใครก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะ ถ้าคุณเสี่ยงโชคโอกาสมันมีแต่ไม่แนะนำเลยนะคะ คนลัคนามังกรจะประสบความสำเร็จจากการงานจากกับจากธุรกิจนะคะ แต่จากเสี่ยงโชคคุณโอกาสมีแต่ไม่ได้ถึงกับร่ำรวยนะคะ ดังนั้นถึงบอกว่า เวลาที่เราลงมือทำอะไรไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ หรือธุรกิจของเรารายได้ประจำมันจะไปสัมพันธ์กับการเงิน ความมุ่งมั่นความตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งใจให้มันประสบความสำเร็จมันจะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกให้ระวังคนเท่านั้นนะคะ คุณจะผ่านมันไปได้ ส่วนด้านความรักเนี่ย คุณไม่ได้มุ่งหวังด้านความรักในเดือนกันยายน คุณมุ่งหวังนะคะที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ ดังนั้นเวลาที่คนเราเนี่ยมุ่งมั่นกับการงานการเงิน คุณจะหลงลืมด้านความรัก คุณจะไม่ได้เอาใจใส่ มันอาจจะใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้อง หรือเกิดความหงุดหงิดนะคะ อาจจะมีข้อขัดแย้งกัน ดังนั้นขอให้ระวังอารมณ์ของเรานะคะ การสื่อสารบางทีพูดอะไรออกไปโดยไม่ทันคาดคิด คนรักก็ไม่เข้าใจคุณ หรือคุณก็ไม่เข้าใจคนรักนะคะ ตรงนี้ต้องระวัง ส่วนคนรักนะคะ หรือคุณมีคู่มีคนรัก หรือมีครอบครัวแล้ว มี สามีหรือภรรยาแล้ว ก็ขอให้ใช้เวลาร่วมกันนะ แต่บางคนนี่โชคดีนะ คนลัคนามังกรคือโชคดีที่มีคนรักที่เข้าใจในความมุ่งมั่นของคุณ เขาก็อาจเข้าใจว่าคุณอาจจะไม่มีเวลาให้กับเขา อันนี้ไม่น่าห่วง แต่บางท่านที่มีความรักที่คนรักไม่เข้าใจคุณ อาจจะต้องเปิดอกคุยกันนะ ไม่งั้นมันจะเกิดปัญหา ตอนนี้ก็ขอให้มุ่งมั่นด้านการงานการเงินก่อนนะ คุณจะประสบความสำเร็จ ก็อย่างที่ต้องบอกนะ มีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวขอให้ระวังคนนิดหนึ่งที่เข้ามา อาจจะหวังผลประโยชน์ก็ได้ อาจจะทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง หรือเข้ามาเพราะอิจฉาคุณก็ได้นะ ตรงนี้ต้องระวัง ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จได้เพราะตัวคุณเองนะคะ ก็ขออวยพรแล้วก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวมีความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ มีโชคมีลาภ สมหวังสมปรารถนา แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ